กิจกรรมวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะคะก็จะมีกิจกรรมกวาดล้างลานวัดนะคะกิจกรรมทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมแล้วก็กิจกรรมตัดหญ้าเมื่อตอนเช้า
ปลื้มมากค่ะวันนี้ค่ะเป็นกิจกรรมที่มีความภาคภูมิใจมากนะคะซึ่งพระองค์จะเสด็จสวรรคตไปแล้วแต่ว่าประชาชนคนไทยก็ยังจงรักภักดีนะคะแล้วก็พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพระองค์ค่ะ
ความรู้สึกก็ ดีใจมากค่ะที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะเพราะว่าเป็นประโยชน์กับชุมชนเป็นประโยชน์กับวัดนะคะแล้วก็สร้างความรักสามัคคีนะคะก็คือทุกคนจะได้ทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ
ในวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีนะครับ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งเป็นวันที่คนไทยเราทุกคนรู้จักดี ในนามของจิตอาสานะครับ อยากจะชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนสุราษฎร์ธานีนะครับ มาทำความดีด้วยหัวใจทำตามคำสอนพ่อ สิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยให้สังคมไทยเป็นสังคมของการเกื้อกูล สังคมที่เข้มแข็ง สังคมที่มีคุณภาพ และจะทำไปสู่ความรุ่งเรือง ความผาสุกของคนสุราษฎร์ธานีทุกๆคนครับ